ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผม พวกเราพี่เจตคนกลางแล้วก็อย่าเล่นกับอานนท์เนี่ยตื่นเต้นมากๆนะครับที่จะได้มาเจอแฟนๆเยอะขนาดนี้นะฮะ
โอ้
มีใครรอแบบซีรีส์พี่เจตบ้างไหม
ครับผม
รอด้วยครับ รอด้วย
<laughs> รอด้วยครับ รอด้วย แล้วก็ใครรอซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอานนท์บ้างครับ
ไม่ไม่ผมผมรอเป็นพิเศษนะ จะได้เข้าซีนคู่กับน้องเจมส์
เจดดูดิ เจด
อันนี้คือเดี๋ยวเราไม่ต้องโชว์เลยใช่ไหมเรามาโชว์
เจดดู
เอ็น ซีกันบนเวทีเลยไหม
อ้าวเหรอ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ มาฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังกันนะครับใครร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะ
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงว่ากี่เหตุผลที่ทำให้รักครับ
ผมผมขออนุญาตส่งไมค์ให้หน่อยนะครับเห็นแบบคุณจิมมี่เขายังไม่ได้พูดอะไรนักหนาเลยลองแบบว่าทักทายแฟนๆหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ก็ฝากเอ็นดูน้องไม้คนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พี่เจตด้วยนะครับ
ไปกัน
โอเคครับ
โอเคครับ มา
ตื่นเต้นมากๆเลยครับจริงๆ
ตื่นเต้นจริงครับ พนักงานออฟฟิศสู้ๆนะครับ
ครับผม ก็เอาจริงๆก็คือเราทำ โอ ที เสร็จเราก็รีบมาเลยนะจริงๆอะ
ก่อนเคยเดินสวนกันฉันและเธอรู้จักกันเหมือนว่าเป็นคนอื่นไม่เคยชอบเลยยิ่งคิดว่าเราได้ไกลกันฉันยิ่งคิดไม่ออกลองคิดอีกทีเหมือนมีมนต์บางอย่างสะกดให้เราได้ใกล้กัน
ไม่เคยรู้
ไม่เคยรู้ตัวว่าจะรัก
แค่ได้คิดใจก็หยุดพัก ยังสงสัยอะไรทำให้รักกัน
หรือว่าตอนที่สบตาแล้วเธอก็สะกดฉัน
เธอคนนี้มันจะเป็นไปได้ไง
ฉันยังคิดไม่ออกเลยอยู่เฉยๆแล้วเธอก็
กี่เหตุผลที่ทำให้คนรักกัน
คิดยิ่งคิดยิ่งปวดหัวคิดมากไปยิ่งน่ากลัว หรือความจริงคือฉันรักเธออยู่แล้ว ไม่เคยรู้ตัวว่าจะรัก แค่ได้คิดใจก็หยุดพัก ยังสงสัยอะไรทำให้รักกัน หรือว่าตอนที่สบตาแล้วเธอเจอคนนี้มันจะเป็นไปได้ไง
ฉันยังคิดไม่ออกเลยอยู่เฉยๆเธอก็เดิน
กี่เหตุผลที่ทำให้คนรักกัน คิดยิ่งคิดยิ่งปวดหัวคิดมากไปยิ่งน่ากลัว
หรือความจริงคือฉันรักเธออยู่แล้ว
พร้อมกันสุดท้ายแล้ว
เอ้า หรือความจริงคือฉัน รักเธออยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
น่ารักมากๆ